สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆ และผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพี่ปุกกี้ค่ะ พี่ปุกกี้มาจากโครงการ HalfBook ซึ่งเป็นโครงการที่เกิดจากความตั้งใจของพี่แม็กซ์และอาสาสมัครทุกคนค่ะ ที่อยากสร้างพื้นที่ในการอ่านให้น้องๆ ควบคู่ไปกับการทำกิจกรรมค่ะ ซึ่งทั้งการอ่านนิทาน แล้วก็การทำกิจกรรมเนี่ย ก็จะช่วยให้น้องๆ พัฒนาทักษะทางด้าน อี เอฟ หรือที่เราเรียกว่า Exclusive Function ค่ะ ซึ่งทักษะเนี้ยค่ะจะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆ ในการคิด และก็การวางแผนอย่างเป็นระบบค่ะ รวมไปถึงความฉลาดทางด้านอารมณ์ค่ะ และนิทานที่พี่ปุกกี้จะนำมาเล่าวันนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่า How to Catch a Star ค่ะ เรื่องและภาพโดย Oliver Jeffers ค่ะ เป็นเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งค่ะ ที่เขามีความฝันว่าเขาอยากเป็นเพื่อนกับดวงดาวสักดวงหนึ่งค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็ตัดสินใจว่า เขาจะคว้าดวงดาวมาเป็นเพื่อนของเขาให้ได้ค่ะ วิธีการแรกของเด็กผู้ชายนะคะ ก็คือเขาเลือกที่จะตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ค่ะ เพื่อที่จะจับดวงดาว เพราะคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดค่ะ ที่จะคว้าดวงดาวมาเป็นของเขา แต่ว่าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ดวงดาวก็หายไปแล้วค่ะ ทำให้เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ก็ต้องรอ รอ และรอ จนพระอาทิตย์ตกค่ะ ดวงดาวถึงจะปรากฏออกมาให้เขาเห็น แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้ก็ไม่สามารถคว้าดวงดาวไว้ได้ค่ะ เพราะว่าดวงดาวเนี่ยมันอยู่สูงเกินไปที่เขาจะเอื้อมถึงค่ะ เด็กผู้ชายเนี่ยจึงมองหาต้นไม้ที่สูงที่สุดค่ะ เท่าที่เขาพอจะหาได้ เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ปีนขึ้นไปบนยอดต้นไม้ค่ะ แล้วก็จับดวงดาวนะคะมาเป็นของเขาค่ะ แต่ว่าถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่สามารถคว้าดวงดาวไว้ได้ค่ะ เด็กผู้ชายเนี่ยจึงมองหาวิธีการใหม่ๆค่ะ เขานึกขึ้นได้ว่าบนเรือของพ่อเขาเนี่ยมีห่วงยางอยู่ เขาจะนำห่วงยางเนี่ยมาทำเป็นบ่วงบาศค่ะ เพื่อที่จะคล้องดวงดาวเนี่ยมาเป็นของเขา แต่ว่าห่วงยางเนี่ยก็หนักเกินไปค่ะ ที่เขาจะแบกด้วยร่างกายเล็กๆของเขาค่ะ เด็กผู้ชายนะคะจึงนึกขึ้นได้ว่า เอ้ย เรามีจรวดนี่นา เราก็ขี่จรวดเนี่ยไปคว้าดวงดาวดีกว่า แต่เขาก็เพิ่งนึกขึ้นได้อีกเช่นกันค่ะ ว่าจรวดของเขาเนี่ยน้ำมันหมดค่ะ เมื่อตอนที่เขาบินไปดวงจันทร์เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เด็กชายนะคะ จึงตัดสินใจเดินไปที่ชายหาดค่ะ เพื่อขอความช่วยเหลือจากนกนางนวล นกนางนวล นกนางนวล เธอช่วยบินขึ้นไปเพื่อคว้าดวงดาวมาให้ฉันได้ไหม แต่นกนางนวลก็ดูจะไม่สนใจคำพูดของเด็กชายเลยค่ะ เขาเนี่ยก็เดินคอตกกลับบ้านค่ะ แต่ระหว่างนั้นนะคะ เด็กชายเนี่ยก็เห็นบางสิ่งบางอย่างลอยอยู่บนผิวน้ำค่ะ เป็นดวงดาวดวงที่เขาอยากได้ค่ะ เด็กชายจึงคิดว่าบางทีดวงดาวเนี่ยอาจจะตกลงมาจากฟากฟ้าค่ะ แต่เมื่อเขาพยายามก้มลงค่ะ เพื่อหยิบดวงดาวขึ้นมา เขากลับคว้าดวงดาวไว้ไม่ได้เลยค่ะ เขาเลยคิดว่างั้นเขาไปรอที่ชายฝั่งดีไหม เพื่อลมเนี่ยจะพัดให้น้ำทะเล แล้วก็พัดดวงดาวเนี่ยเกยตื้นที่ชายหาด เมื่อคิดได้ดังนั้น เด็กชายจึงเดินไปรอที่ชายหาดค่ะ เขาทั้งเดินรอ นั่งรอ และก็มองรอค่ะ จนกระทั่งก็เป็นไปตามที่เขาหวังค่ะ ดวงดาวดวงที่เขาอยากได้ ก็พัดเกยตื้นขึ้นมาบนชายหาดสีทอง และหลังจากนั้นเด็กชายก็ทำตามความฝันของตัวเองสำเร็จค่ะ คือการเป็นเพื่อนกับดวงดาว เป็นยังไงบ้างคะสำหรับนิทาน How to Catch a Star พี่ปุกกี้อะค่ะชอบเรื่องนี้มากๆ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยความฝัน ความหวัง การรอคอย แล้วก็มิตรภาพค่ะ หวังว่าน้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองจะสนุกและเพลิดเพลินไปกับนิทานเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ถึงช่วงเวลากิจกรรม DIY ของพี่เมโลนะคะ พี่เมโลจะพาน้องๆไปประดิษฐ์สิ่งของอะไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อพี่ไมโลนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็หลังจากที่ฟังนิทานไปแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำกิจกรรม DIY กันนะคะ เป็นกิจกรรมบินไปเลยคุณจรวดค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราก็มาทำกันเลยดีกว่า ค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มกันจากตัวจรวดก่อนนะคะ ซึ่งตัวจรวดเนี่ยเราจะใช้กระดาษสีแดงค่ะ เป็นตัวจรวดนะคะ ซึ่งกระดาษสีแดงเนี่ยเราก็จะมาหั่นครึ่งก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเราพันทีเดียวเนี่ยมันก็จะพันไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้องแก้วเป็นทรงแบบนี้ แล้วก็มาพับครึ่งกันก่อน แล้วก็เอากรรไกรค่ะ ตัดครึ่งเลยค่ะ ชึบ แบบนี้นะคะ แล้วก็ลองมาวัดดูกันว่าคราวนี้จะได้ไหม ลองดูซิ อ่า แล้วก็จะติดแบบนี้ก่อนนะคะ รอบแรก นี่ติดครึ่งแค่นี้ก่อนค่ะ ถ้าเราได้มุมที่ต้องการแล้วเนี่ย เราก็จะมาทากาวกันค่ะ เราจะทากาวที่ตัวแก้วกันนะคะ แต่เพื่อความแน่นหนาเนี่ย พี่จะทากาวที่ตัวกระดาษด้วยนะคะ ทาเยอะๆเลยค่ะ เมื่อทาเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาแปะได้เลยค่ะ แปะเข้าไปเลย แล้วก็จะได้จรวดครึ่งหนึ่งแล้วนะคะแบบนี้ กดให้แน่นๆเลยค่ะ ให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะอันนี้ มีอะไรเกินออกมาเนี่ย เราก็ ตัดออกได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็จะได้ครึ่งหนึ่งของจรวดแล้วนะคะ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่ข้างบนด้วย เราจะตัดพื้นที่ข้างบนออกก่อนนะคะ พยายามตัดออกให้เหลือที่ให้มากที่สุดนะคะ เราจะได้ติดหัวจรวดได้นั่นเอง ค่ะนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ เพราะเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องใช้สีน้ำเงินเป็นหัวจรวดอยู่ดี ต่อไปเรามาทำอีกครึ่งนึงกันดีกว่าค่ะ ทาที่กระดาษได้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวจรวดเนี่ยก็จะ ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำหัวจรวดกันค่ะ เรามาทำเป็นคุณกรวยกันค่ะนะคะ กรวยแบบนี้ นี่เราก็จะได้กรวยแล้ว เมื่อเราได้กรวยแล้วเนี่ย ก็ ตัดออกไปเลยค่ะ ชึบ กระดาษที่เหลือเนี่ยอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เพราะว่าเราจะมาทำเป็นปีกของคุณจรวดกัน นี่ได้คุณกรวยแล้ว แล้วก็ทำให้คุณกรวยของเราเนี่ย หัวจรวดของเราพองๆค่ะ แล้วก็ใช้เทปใสของเรานะคะ แปะลงไปเลย แปะลงไปได้เลยค่ะ แปะกี่รอบก็ได้นะคะ ให้แน่นๆเข้าไว้ ของพี่ก็เสร็จแล้วเป็นแบบนี้นั่นเอง เมื่อเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ เราจะเอาคุณกล้วยเนี่ยมาต่อกับตัวจรวดของเรา นี้เลยนะคะ วางไว้ก่อนนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ใช้เทปใส ชึบ ใช้เทปใสเนี่ยติดนะคะ ให้คุณกล้วยของเราเนี่ย แน่นๆหน่อย ก็จะได้ คุณกลวยของเรานะคะ เป็นตัวจรวดแล้วนี่เหมือนคุณจรวดเลย แล้วเราก็จะเหลือคุณสีน้ำเงินใช่ไหมคะ ถ้าเราเหลือกระดาษสีสีน้ำเงินเนี่ยเราจะมาตกแต่งเป็นปีกก็ได้ค่ะ ด้วยการตัดเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ใช้กรรไกรกันอย่างระมัดระวังนะคะ ค่ะเมื่อเราได้ขนาดปีกถูกใจแล้วเนี่ยเราก็ จะมาต่อปีกกันค่ะน้องๆอึ๊บ นี่ วิธีการต่อปีกนะคะ ก็ง่ายมากเลยก็คือ พับไปนิดนึงค่ะ พับปีกของเราไว้ก่อนนิดเดียวเท่านั้นแบบนี้นะคะ นี่พับเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะทากาวตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะแปะปีกตรงนี้ ก็จะได้เป็นปีกแบบนี้นี่เอง เรามาลองทากาวกันดีกว่า นี่ ค่ะ อีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ก็ได้คุณจรวดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำหน้าต่างกันค่ะ โดยหน้าต่างของเราเนี่ย ก็ทำเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็พับครึ่งแล้วก็ตัดเป็นวงกลมได้เลยค่ะ นี่ก็ได้แล้วนะคะ เป็นวงกลมแบบนี้ วงกลมเนี่ยเราก็จะติดตรงข้างหน้ากันแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ นี่ทากาวเลยค่ะ แล้วก็ติดลงไปตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ ติดให้แน่นๆเลยนะคะ นี่ในที่สุดเราก็ได้จรวดของเราค่ะ เป็นแบบนี้นี่เอง น่ารักมากเลย ต่อไปนะคะ เราจะมาทำฐานรองจรวดกันค่ะ ฐานรองจรวดเนี่ย เราจะใช้การตกแต่งนะคะ เราจะตกแต่งยังไงก็ได้เลยค่ะ ซึ่งพี่จะมีกระดาษสีเหลืองแล้วก็สีส้มให้นะคะ อาจจะตกแต่งเป็นไฟก็ได้ค่ะ วัดขนาดกันก่อน โอเค แล้วก็ตัดเป็นรูปไฟได้เลยค่ะ เราจะตัดกี่อันก็ได้เลยนะคะ เราตัดกี่อันละ ตัดเป็นรูปภาพเหมือนใบไม้ก็ได้ค่ะ เศษกระดาษที่เหลืออย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เผื่อนำไปใช้ต่อได้ แล้วก็จะได้ไฟของพวกเราแล้ว นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ต้องมาติดกาวก่อนนะคะ นี่คือคุณไฟของพวกเราเอง อีกดวงนึงก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ทากาวเยอะๆนะคะ แล้วก็ ติดลงไปเลยแบบนี้ เราก็จะได้ ไฟถึงสองดวงด้วยกันนะคะ ทั้งดวงเล็กแล้วก็ดวงใหญ่ เมื่อเราทำดวงไฟเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาดวงไฟเนี่ยมาแปะไว้ที่ฐาน ทากาวเยอะเลยค่ะ แล้วก็ แปะลงไปที่ฐานได้เลยค่ะ แปะแบบนี้นะคะ กดให้แน่นๆเลยค่ะ เมื่อเสร็จอันนึงแล้วนะคะ เราก็จะมาทำอีกอันนึงด้วย แปะเสร็จแล้วก็กดให้แน่นๆนะคะ นี่เราก็จะได้ฐานจรวดสุดเท่แล้วนะคะ แค่นี้นะคะ เราจะมาทำให้คุณจรวดเนี่ยเหาะได้ค่ะ เหาะได้แบบนี้เลย ซึ่งการที่จะทำให้คุณจรวดเหาะได้เนี่ย เราก็จะต้องตัดนิดนึงนะคะ แค่นิดเดียวเท่านั้น แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาทำยางเด้งดึงกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ทำให้ฐานของคุณจรวดเนี่ย เด้งลอยขึ้นมาได้ค่ะ ยางนะคะจะยากนิดนึงนะคะ ต้องค่อยๆดูนะคะ อันนี้นะคะ เอายางเส้นที่สองนะคะ ใส่เข้ามาข้างในยางเส้นแรกนะคะ แบบนี้ ใส่เข้ามาเลยค่ะ แล้วก็วนกลับขึ้นมานะคะ จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย ปล่อยยางเส้นแรกได้เลยค่ะ ปล่อยเลยนะคะ แล้วก็มาจับยางเส้นที่สองที่เป็นแบบนี้อยู่ มีเป็นหน้ายิ้มอย่างนี้นะคะ ร้อยเข้าไปในอีกฝั่งค่ะ เอาฝั่งหนึ่งเนี่ยร้อยเข้าไปในอีกฝั่ง ให้เหมือนเราทำปมนะคะ เมื่อทำปมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดึงได้เลยค่ะ นี่นะคะ ดึงชืบจะเป็นปมที่อยู่ติดกันแบบนี้ค่ะ นี่จะได้แบบนี้ ดึงให้แน่นๆได้เลยค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เหมือนผีเสื้อเลยแบบนี้ จากนั้นเนี่ยถ้าได้แบบนี้แล้วให้วางไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะตัดคุณจรวดก่อนนะคะ มาค่ะ งานนี้ต้องใช้ความแม่นยำนิดนึงนะคะ ตัดตรงปีกของคุณจรวดได้เลยค่ะ เล็กๆแค่นี้เท่านั้นนะคะ สองฝั่งเลยนะคะน้องๆ อีกฝั่งนึงก็ตัดเล็กๆเหมือนกันค่ะ แบบนี้ อึ๊บ อือ แบบนี้ค่ะ โอเค เมื่อตัดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีช่องว่างสองช่องนะคะ แบบนี้เลย สี่ช่องแบบนี้ เมื่อเรามีช่องว่างแล้วนะคะ เราก็เอาคุณยางที่เราเพิ่งมัดปมไปเมื่อกี้นี้เนี่ย นี่นะคะ ที่เราเพิ่งมัดปมไป ด้านหนึ่งเนี่ย เอามาใส่ เอามาใส่ฝั่งนี้ก่อนนะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งค่ะ เลือกได้เลย แล้วก็เอามาใส่ ค่อยๆใส่นะคะ นี่ ชืบ นี่นะคะ ใส่แบบนี้นะคะ ด้านล่างจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอามาใส่อีกฝั่งด้วยนะคะ ใส่ตามที่เราตัดได้เลยค่ะ สองด้านที่เราใส่จะเป็นอย่างนี้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้ นี่ค่ะ แบบนี้กับแบบนี้นะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ ด้านล่างจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะน้องๆ เท่านี้เนี่ยเราก็จะได้คุณจรวดนะคะ ที่สามารถเด้งแล้วก็บินได้แล้วนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ เราก็แค่กดลงไปแล้วก็เด้งแบบนี้เลยค่ะ คุณจรวดของเราเนี่ยก็จะบินได้แล้วค่ะ ค่ะก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับคุณจรวดของพวกเรานั่นเองนะคะ ก็สนุกกันไหมคะ ถ้าทำแล้วสนุกเนี่ยก็อย่าลืมส่งมาอวดพี่ๆได้ที่ใต้โพสต์เลยนะคะ ค่ะ ก็จะมาลองเล่นปิดท้ายกันสักหน่อยดีกว่า นี่ ไหนคือจรวดของน้องๆแต่ละคนเนี่ยจะเร็วสู้ของพี่ไมโลได้หรือเปล่า ปิ้ว นอกจากจะทำคุณจรวดแล้วเนี่ยน้องๆยังสามารถทำเป็นคุณอย่างอื่นก็ได้นะ เป็นคุณกระต่าย คุณนู่นคุณนี่ได้หมดเลยค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับคุณจรวด บ๊ายบายค่ะน้องๆไว้เจอกันใหม่นะคะ